อุ้ย อุ้ย จาน ของอังยัง
คนนี้เหรอ
ทำมือแตะๆเลย เห็นป่ะบอกไม่ชอบแต่ท่าทางมันใช่
เดี๋ยวกันนะคนนี้เหรอตรงปกป่ะเนี่ย
ยิ่งกว่าตรงปกอีกครับ
เนี่ยเหรอ
นี่แหละ
ไอ้ยมึงพี่ว่าตักไปเถอะไปคุยเถอะพี่ไม่ไหววะ
อ่าได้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 โอเคโอเคโอเคอ่ะงั้นเดี๋ยวตักไป survey ก่อนแล้วกัน
เออไปคุยก่อนแล้วกัน
นะครับจ้าได้ครับ
เที่ยวไหมครับพี่สองหนึ่งได้นะ
เที่ยวไหมครับ อ่ะ เดี๋ยวเนาะเดี๋ยวนะสองหนึ่งคือ
ก็สองลุมหนึ่งได้พี่หนูไม่ติดค่ะ
สำเนียงแปลกๆเออ ชื่ออะไรครับผม
อ่ะหนูชื่อเฟิร์สพี่อ่ะสมัยก่อนหนูทำงานบอลแต่ว่าตอนนี้ไม่ทำแล้วพี่แต่มาเป็นกะหรี่ค่ะ
มาขายบะหมี่ เฮ้ยจาน
คุยก่อนคุยก่อนคุยก่อน อย่าไปกล้าเข้าคุยก่อนคุยก่อน
เด็กมันแรง